เสียงคนเหลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขานี่มีสตังค์เขาบอกอีหยังก็พากันเบาไป ฉันมาฟังผัวฉันสิมาเล่าว่าน้องเป็นเมียเช่ามาด้วยความจางใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิเฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นหาอยู่เสียงคนเหลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขานี่มีสตังค์โอ้บ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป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 เฮ้ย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 
พระเอกมาถ่ายลูกสาว
โอ้โหถอดเสื้อแล้วตอนนี้
น้อยปิวมาแล้ว
ไปกันต่อกับลำเพลิน12,000ค่ะพี่น้อง
พ่อน้ำกันเด้อพี่น้องพ่อน้ำกันเด้อ ยิ้มหวานอ่อนพ่อนหวานหวานน้ำกันจ้า
น้องอุ๋งอิ๋งบอลจ้า สุดยอด แน่น้องสาวผู้ละผู้คำนางคำนางว่าพอมาละสาวและแต่ละเดินกันละถูกผู้มีเป็นเงินแอนแดนนิวคำนางว่าจะมาโนลาลิวหอไปจะมีบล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 เสนพวกพี่น้องผู้ตาผู้จองเบิ่งเอานี่ละเด้อผู้นั้นละเจ้าผู้ลำแนวนี้เนี่ยจะเลิกจะพิจารณาพี่น้องสู่หลายเรื่องคำนางละว่าเชียงเหนือใต้เดี๋ยวแต่ไม่รับอีแต่ยังก็จะได้สุรคาพระดังไปลำเลืองอีกค่ะเธอนั้นไปลำแข็งเล่าไม่เป็นกันน้องเขาบอกมาดำก่อนขอหน่อยขอแถมให้ในคัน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 ในคำก็ได้ก็แบ่งมือสองพวกพี่น้องเอ้ยพี่น้องก็ต้องขัดใจต้องขัดใจคำแบบพี่ทอพี่แต่บอกว่าจะลำเลืองพอเอ๋ยจะลำก่อนเอาเสือเสือเสือ เอาขอดูเอวน้องเงาะน้อยหน่อยเร็ว เอวมีบอเอวมีบอ โอ้โห เอายกเฮ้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 
สวัสดีนะครับผมแม่ๆทุกท่านด้วยนะครับ
คุณแม่โอ๊ตใจไว้เต้นตอนแรก คุณพี่สาว เต้นนิดๆหน่อยๆก็ได้นะกับหนูนะ
อาจารย์รอบนึงอาจารย์รอบนึง
อีกรอบอีกรอบ เอ้ยแน่น้องสาวคุณเอาไปคำน้ำคำน้ำว่าพอมาแล้ว น้องท่านกันก็จะว่าพวกนี้แต่จะแกงแขนอยู่คำนั่งว่าจะมาโนลาอยู่หอไปเจ้าพี่บารมีบารมีเปอร์เซ็นต์เอาพวกพี่น้องพวกตะกระจงเบิ่งเอานี่ละเด้อคนนั้นละเจ้าของเราพี่จะก็จะมีจะก็เราจะตามส่งหลายเรื่อง เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คำนางมาเสียงเหนือตัดเหนือใจไปแล้วจะส่งคนที่จะได้มาข้าวประจำไปน้องยอมเป็นหันเหนือดูนับไปล่างแข็งเล่ามีกระเสียงกันน้องก็บอกตามขอหน่อยขอแคมให้เธอกัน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 ได้ก็ไปก็ไปมือสองพวกพี่น้องโอ้ยพี่น้องกับมากับไปตั้งแต่จากกับพี่ขอพบกับพอ
ลองได้
โอ้ยพอเออเฮ้ยสนองไม่สิน้องยอดคนอยู่หน้าห้านนี่ละ
ป้า อย่ามองอย่ามอง
เอวไหม
เออ เฮ้ย
เงาะใจน้องเงาะ
เฮ้ย
หมอลำตัวนี้
เฮ้ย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 
โอ้ยสอนเอวคนเนาะ
สอนแนว ขอบคุณค่ะ
ไปกันต่อครับผมลำเพิ่นจากอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงกันละกันครับผมรอบนี้ไปกันต่อครับผมเต้ยกิติกันละกันครับพี่น้องลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันจ้า
เอามาปั่นในบูเอามาปั่นในบู
มีบอมีบอ
มีบ่เนาะ อีสานลำเพลินครับผมจากพิเตอร์กิติไทยรถแห่ในช่วงนี้ครับผมซาลงมาซาลงมา
ไอ้ซอย ซอยนกคนขึ้นมาเนี่ย
สู้ๆโอ้ย
โอ้ย
ซอยเนี่ยซอยเนี่ย
คนละซอย
ขอบคุณครับ ว่าสิจำจากคำหวานหวานว่าสิจำจากคำหวานหวานลงกับคำอภันอภันไปใส่นอว่าอายมาสั่งไหลนอหาว่าอายมาสั่งไหลนอหาอยากกับขาพันเบ็ดหูเบ็ดถึงวินลงปิดวินอาทั้งเป็นทั้งจบมาสั่งลงแค่นกกระจับพ่อใส่เกียงเกิดกระเปียงเปียงเก่าเอาไหมเอามาซอยเอาสุกเพื่อนเพื่อนกูหามอยซอยอย่างเดเทลงทุกข่าวหอดบ่มีมันเบาเหงาเดียนเลียนหาไปนาไปหายามาก็ดูกินก็ดูลูกก็ดูสู่คนตายหิวข้าวหิวน้ำพอไว้เจอสาทีไรก็ทนไม่ไหวแล้วเรา
เจ๊
เศร้าสั่งอายชายผู้ดีเจ้าเก่าเศร้าสั่งอายชายผู้ดีเจ้าเก่าเจ้าผู้หัวนกเขาจะเมาเสิร์ฟไปหากัญชาเขาว่าเป็นยาเสพติดได้พากันคิดจะไปกินถึงแดง
ยู ยูยูยูเฮ้
เสพเขาจะรุ่งเขาแสลงเสพเขาจะรุ่งเขาแสลงไม่ได้สิคนแดงกะเรียวแดงเอราอย่ามากัญชาอย่าปีมาตั้งเฮโรอีนมาผมขาวข้าวเกียวสักวันท่านจะต้องคันของน้อยนิดเดียวโทษนิดเดียวตามมาใครหน้าน้อยหน้าน้องคนของใครหน้าน้อยหน้าน้องคนของกันเดียวของจุพันกับพันถึงจะหาคนข้างหาหน้าเฮียเสียของลองบ่ดูคู่บ่าลองบ่ดูคู่บ่าดูไปอาซาติวที่จะลบไปงมหาสมุนสู่จนเริ่มตึงตึงขึ้นกับสิเกียงจนเรื่องแต่เรื่องจะไปเสียงเคียงตู ได้ แต่โอ้
โอ้
สร้างบ่อายโอ้ยสาติว
พี่ยาวสู้สู้พี่ยาวสู้สู้
พูดหน่อยๆพูดหน่อยๆจะได้ไม่เอาดีแท้
แอวเพิ่นแม่ พูดอ่ะ
เอ
ลงไป ไปลงไป ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารมาเห็นสาวจันนั่งซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืมเพื่อยืมร่างกายสาวจันเชยชมหมดสิ้นความสาวเสียแล้วเขาไปลอยลม สาวจันทร์ครับครวญโศกตรมเขาเบื่อเขาชมหนีไปเวลายังขอบฟ้าดีนั่นละไว้นอสาวจันเจ้ากังบกสวงให้ขอร้องจนระเบิดทุกทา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 เขากินแล้วแม่นเสียวดีไอ้คนบางดีค่อยเตือนค่อยห้ามสาวจันทร์คนงามเจ้าเขียนให้พี่เขากินแล้วหนีกังบกพอวอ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 ทุกเขาจ่อจังแม่นสมหัวอกเจ้าตรมสมใจไอดีหัวอกเจ้าเพสมใจฉันหัวอกเจ้าเพสมใจไอสมใจอาย พอใจหรือยังสาวจัน หรือฝัน หาชายคนใหม่ โหยหวนชวนให้สงสารเฝ้าบ้านท้องนับบ้านจะใหญ่ ไปเห็นเขาก็เห็นเคียดสั่ง นอนนั่งเจ้าก็มองหัวใจกะจังแม่นไผกันลาสิขันอาสารักเด็กคนเก่าสมจังไอ้ไอ้บ่อยากเบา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 ให้เคยเสาแม่นคนบอกไม่อยากทำร้องเพราะเอาความจริงผมนอนร้องเพลงหัวใจช้ำผมนอนร้องเพลงหัวใจช้ำหัวใจช้ำมือ โอ้ยอีแม่จะได้จะมาพรงามแท้ ขอบพระคุณพี่น้องสุขสุขคนกันแล้วกันเด้อ หลังจากจบนี้จะเป็นนะครับทางด้านเวทีนะครับได้ทำการ sound check ต่อเดี๋ยว1 ทุ่มตรงนะครับพบกับนะครับ บอยราเชนแล้วก็น้องเจนเจ้าค่ะนะครับส่งมอบความสุขก่อนที่จะเริ่มทำการแสดงของทีมงานหมอลำลำเพลินฟังเพชรนะครับหรือว่าลำเพลินนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
ส่งต่อเวทีค่ะ
sound check ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ขอ PA ด้วยครับ อาจารย์มอส เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเศร้านะครับเวทีใหญ่ก่อนเนาะนะครับหลังจากนั้นจะ ส่งข้อมูลขึ้นต่อขอบคุณทีมงานไทยรถแห่นะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกเรื่องที่เรื่องใจครับ FC แฟนคลับที่เดินทางมาจาก ใกล้ๆที่มาตุ่มมาโฮม ห้องตั๋วฝากดู